สวัสดีค่ะ พี่ชื่อนิพาพรหอมไกลค่ะ ชื่อเล่นชื่อพี่แก้ว อายุ สี่สิบ กว่าจะ ห้าสิบ แล้วนะคะ ด้วยความที่เราเป็นเซลล์อะเราก็ต้องทำยอดให้กับบริษัท คือบอกได้เลยว่างานมันค่อนข้างเครียดมากแล้วก็กดดันมาก พอเรานอนดึกอะหน้าเราอะมันค่อยๆโทรมไปเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหมคะ ตอนนี้นะคะพี่เจอตัวที่ใช่ ตัวที่พี่ชอบมากเลยค่ะ ครีมจีรังนะคะ กระปุกเดียวนะคะ ทาตอนเช้านะคะ เกลี่ยให้ทั่วหน้าบางๆ ครีมมันเบานะคะ มันซึมดีเข้าผิวเรา แล้วตอนดึกนะ พี่แก้วเป็นคนทำงานดึก แล้วก็โบะครีมไปเลยจ้ะ คือแบบมันทาแล้วมันก็เหมือนเป็น sleeping mask ไปในตัวนะคะ ทาแล้วเช้ามานะ บอกได้เลยผิวเราจะนุ่ม อิ่มฟูจับแล้วนี่หน้าเด้งหน้านุ่มเลยค่ะ เพราะพี่แก้วใช้ครีมจีรังกระปุกเนี้ย สองถึงสาม เดือนเท่านั้นน่ะ หน้าเด็กลง หน้านิ่ม หน้าฟู ริ้วรอยจางลง ร่องลึกดูตื้นขึ้น แต่งหน้าง่าย โอ้ บอกได้เลยค่ะ ตอบโจทย์หลายๆอย่างพี่แก้วชอบมากเลย ฉันมาเจอตัวนี้ได้ยังไงเนี่ย ถามตัวเองว่า เอ้ย ดีจริงๆเลยอ่ะ